ค่ะสำหรับโครงการเด็กไทยสายตาดีนะคะ ก็เป็นโครงการที่เราอยากจะทำให้เด็กๆนะคะ ที่อายุ สามถึงสิบสอง ปีค่ะ ได้เข้าถึงการคัดกรองสายตานะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาสายตาผิดปกติค่ะ ไม่ว่าจะสั้นยาวเอียงนะคะ ก็จะได้รับการรักษาด้วยการจัดแว่นค่ะ โครงการแบบนี้นะคะ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ จากทั้งภาคการศึกษานะคะ สาธารณสุขค่ะ แล้วก็รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่สำคัญค่ะ คลินิก Mobile Refraction Unit ค่ะ ก็ได้รับการสนับสนุนให้เกิดการจัดตั้งคลินิกได้นะคะ ด้วยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ เขตสุขภาพที่ สาม ทำให้เรานะคะได้เคลื่อนที่นะคะ ได้ไปตรวจเด็กเชิงรุกค่ะ ภายใต้คลินิก Mobile Refraction Unit ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าคลินิกนี้นะคะทำงานกันยังไงบ้าง เดี๋ยวไปชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสายทานศรีสุภสรรจากกลุ่มพัฒนาการส่งเสริมสุขภาพวัยเรียนและวัยรุ่นศูนย์อนามัยที่ สาม นครสวรรค์ค่ะ วันนี้อยู่ที่คลินิก Mobile Refraction Unit ในโครงการเด็กไทยสายตาดีเขตสุขภาพที่ สาม ค่ะ การให้บริการในคลินิกนะคะ มีทั้งหมด ห้า จุดบริการค่ะ แต่ละจุดบริการเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ จุดที่ หนึ่ง ลงทะเบียน โดยลงทะเบียนรายชื่อนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆ ที่คุณครูมีการตรวจวัดระดับการมองเห็นมาแล้ว หรือที่เรียกว่า วี เอ ค่ะ และพบว่าค่า วี เอ ผิดปกติ เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเอกสารในส่วนที่ หนึ่ง ซึ่งเป็นข้อมูลประวัติส่วนตัวของเด็กๆค่ะ เพื่อนำข้อมูลไปลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เบิกแว่นสายตา โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายจากสปสช.ค่ะ จุดที่ สอง วัดสายตาค่ะ โดยเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจวัดระดับการมองเห็นอีกครั้ง หากพบค่าสายตาผิดปกติ เจ้าหน้าที่จะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าพินโฮ เพื่อทำการตรวจวัดระดับการมองเห็นของเด็กๆ ซ้ำอีกครั้งค่ะ หากค่าสายตาผิดปกติ เจ้าหน้าที่จะส่งไปยังจุดที่ สาม เพื่อทำการตรวจวัดสายตาซ้ำ โดยใช้เครื่อง Auto Refraction ค่ะ แต่ถ้าพบว่าเด็กมีค่าสายตาปกติ จะให้คำแนะนำการปฏิบัติตัวและกลับโรงเรียนได้ค่ะ จุดที่ สาม วัดแว่นสายตาด้วยเครื่อง Auto Refraction ค่ะ โดยพยาบาลเฉพาะทางสาขาการพยาบาลเวชปฏิบัติทางตา เพื่อวิเคราะห์ดูค่าสายตา สั้น ยาว เอียงค่ะ จุดที่ สี่ ทดลองแว่นสายตา เมื่อเด็กๆที่พบว่ามีปัญหาทางสายตา สั้น ยาว เอียง จะได้รับการตรวจประเมินค่าสายตา พร้อมตัดแว่นสายตาให้กับเด็กๆ โดยนักทัศนมาตรค่ะ ซึ่งเด็กๆ สามารถเลือกแว่นสายตาที่ตนเองชอบ และเหมาะสมกับตนเองได้ค่ะ หนูเลือกแว่นสีอะไรคะ
สีชมพูค่ะ
ชอบไหมคะสีนี้
ชอบค่ะ
หากพบเด็กๆที่มีปัญหาสายตา มีค่าสายตาที่ผิดปกติมาก จะมีจักษุแพทย์คอยเป็นที่ปรึกษาผ่านระบบ telehealth ค่ะ จุดที่ ห้า ตรวจสอบข้อมูลเบิกแว่นสายตา จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบข้อมูลประวัติใน โอ พี ดี Card เพื่อนำข้อมูลไปลงทะเบียนเบิกแว่นสายตา พร้อมให้คำแนะนำการดูแลสายตาให้กับเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการให้คำแนะนำสายตากับเด็กๆกันเลยนะคะ
สามข้อยากไหม เดี๋ยวช่วยกันทวนนะ ข้อแรกเล่นโทรศัพท์ได้นานเท่าไหร่คะ ข้อสองกินอะไรนะ ผักและผลไม้และข้อสุดท้ายข้อสามต้องกินน้ำถูกต้องต้องคอยจิบน้ำบ่อยๆ เพื่อให้ตาเราไม่แห้งนะคะ โอเคนะ ถ้าเราสัญญากันแล้วเราทำได้ทั้งสามข้อไหมถ้างั้นวันนี้กลับโรงเรียนได้เลยนะคะ บ๊ายบาย
และนี่คือภาพตัวอย่างกิจกรรมในพิธีมอบแว่นสายตาให้กับเด็กๆค่ะ ที่ได้รับมอบแว่นสายตาจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน ในกิจกรรมพาหมอพบประชาชนที่โรงพยาบาลสมเด็จยุพราชตะพานหินจังหวัดพิจิตรค่ะ พิธีมอบแว่นสายตาให้กับเด็กๆ โดยทางทีม Mobile Refraction Unit ศูนย์อนามัยที่ สาม นครสวรรค์ จะดำเนินการส่งมอบแว่นสายตาให้กับเด็กๆ ผ่านทางผู้รับผิดชอบงานอนามัยโรงเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาในเขตสุขภาพที่ สาม ทุกแห่ง พร้อมมีการติดตามประเมินค่าสายตาการมองเห็น หลังจากเด็กๆที่ได้รับแว่นสายตาไปแล้ว หนึ่ง เดือนและ หก เดือนค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือในการดูแลเด็กที่มีปัญหาทางสายตา เพราะการมองเห็นเพิ่มการเรียนรู้ให้กับเด็กๆค่ะหนึ่ง สอง